สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ กระเป๋านะฮะ สำหรับเก็บปืนยาวนะฮะ ไอ้ตัวนี้จะมีด้วยกันสามสีนะครับนะฮะ สีสีลายพรางนะฮะแล้วก็สีดำแล้วก็ สีน้ำตาลนะครับ กระเป๋าชุดนี้นะฮะ ความยาวเขาเนี่ย ร้อย cm นะครับหน้ากว้างก็สามสิบเซนนะครับ ตัวนี้จะมีช่องนะฮะช่องเก็บอุปกรณ์สองช่องนะครับ ด้านล่างช่องหนึ่งนะฮะนี่จะนะ นะช่องเก็บอุปกรณ์นะฮะ เป็นผ้าเนื้อดีนะครับ เหมือนกันนะฮะผ้าเหมือนกันเลยนะฮะ มีสายมีสำหรับหิ้วนะฮะสายหิ้วหนึ่งอ่า ตัวหิ้วหิ้วก็กระเป๋านะฮะแล้วก็สายสะพายนะจะมีแถมสายสะพายนะครับ ทุกชุดเลยนะฮะแถมให้นะครับ เป็นผ้าเนื้อดีนะฮะ ข้างในก็จะบุโฟมอย่างดีเลยนะครับนะฮะ ซิปเขาจะแข็งแรงนะครับตัวนี้ครับ ข้างในจะเป็นโฟมนะฮะเป็นโฟมรังไข่นะฮะกันกระแทกอย่างดีนะครับ นี่นะฮะ ผ้าเขาเนี่ยผ้าเขาเป็นผ้าอย่างหนาเลยนะฮะ นะครับ ราคานะครับ นะฮะ ช่องทางในการติดต่อนะครับ สามารถรับชมที่ คลิป ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ